เราแสนลำบากเราไม่ได้ตามความปรารถนา แต่แรกแถวนี้มีมากมาย ไม่ต้องบุกลึกมาถึงกลางป่าแต่วันนี้เรามาตั้งวัน แต่ไม่รู้อีกวันอะไร แต่แรกต้นกอลุ่มพ่อและต้นเคียนไม่ต้องวนเวียนเอาได้ตั้งต้นใหญ่ต้นใหญ่แต่เดี๋ยวนี้ลำบากยากเกินไปแม้แต่น้อไม้ไปก็ไม่มีอ่านแล้ว เชิดลำบากจริงมึงเลยนี่กูตัดเอายางพันก็ต้องต้นเร็วดิ ส่งต้นสองพันนี่แบกไปปลือกลางวัน แต่นี่ทำเพิ่มไม่ได้ครบดิ นอนนี้นี่นอนนอนนี้ สักคืนต่อเช้าว่าจะเช้าห้ากันแต่ว่าเช้าเช้าเลย กูว่าตรงนี้มันเปลวเขาเดียว ถ้ากูว่าตรงนี้แต่แรกเราเยียดเยียดเคยหันมามันเปลวดิ เปลวมันเข้าเร็วก็รางแล้วเปลวมันรางแต่พี่มันไม่รางแต่เบิ้ง นอนอยู่กลางค่ำกลางคืน นี่แต่แกนะมึงดิแต่เนี่ยไอ้ไอ้ที่ยังโบโบนี่วันนี้ก็ไม่กลัวกันแล้วแกว่าพี่มันก็กลัวพี่เศรษฐกิจดอกมันไม่ลอก เชื่อต้องตัวรอยกับเจ้ตัวก็ต้องรอยแน่นอน นี่กูไม่กูไม่เกี่ยว ขึ้นตอนย่างกลางคืนย่างวัดได้เปลวคืนนั้นจะเปลวออกมาข้ออย่าทุบ จะเป็นเครือกับกู ไม่กลัวอ่ะผ้ายันกูวีดรอกที่เอาตา พี่กับพี่แหละบ้าบ้าได้เปลวกูวีได้เปลวรางเลย พายันมึงเออวันนั้นไปมาไปในวัดมาเอาเงินมามาในวัดมาตัวโพตัวเมียเอากับกูกูจับพยันกูวีวืบวืบ ไปเฮ้ยไปตายกดข้ามมาโต๊ะกาตาพยันเดี๋ยวแจ้งเที่ยงไปติดกันรำอยู่เป่งเป่งอ่ะ ปักโต๊ะพายันเหนื่อยนั้นเนี่ย นอนนี่ละคืน ต่อเช้าได้ตัดก็เช้า ไปได้แล้วกูกับมือนี่กูไม่เดินแล้วลูกอูป้าเอาข้าน้ำค้างแล้ว เย็นนั่นกลางคืนมืดมืดจังมืดไปปักกันได้ นอนละคืน แม่กา ดวงวิญญาณของแม่อยู่ที่ไหน เออว่าลบหาละ เห็นว่าผ้ายัน ไม่จะได้ผ้ามาอ๋อ ลูกจะไปอยู่ในหลุมศพกับแม่ แม่คะมารับลูกด้วยสิอาโร อาโรโลกเปลวน้อยกันนี้ ไปไปเราแคบแคบไปขึ้นด้นด้นเยอะยังไม่ไม่มืดอะไรกรานแคบกูละ แต่ดูว่าลบไม่ลบ อันนั้นคิดแล้วพี่โลกไม่ตายแต่หูครบมันตายกัน แม่ แม่คะ ขณะก้มระดอมมากันลูกกันหน้าอยากกันรักนะเจ้ากันไปไว้ก็อย่าเจ้าเด็ดที่ ใจ คุยเทกวนสัตว์ปะ ลงยันในความ จังใดจังใด ตายแล้วหักข้อมันให้หมดอารมณ์พี่ไรต่อพี่ไรมัน ไม่ต้องกลัวน้องเอ้ยผู้อย่าเบียดติ จังใดนี่กันโกมันจะชิตีโตชิโตรอย เนี่ยพึดเลยเลยพึดเลยแบบว่ากว่านักคราน ตุ้ย แม่มแรงพี่นี่แรงกว่าป้าขวางลบเลยเว้ย แม่ แม่คะ ทำไรดังๆขึ้นบ้างดิ เดี๋ยวคุยจำไม่ใช่เพลงไรก็ร้องไปตั้ง ไอ้ปอรุงนี่แล้วเพลงเจ้าได้ร้องจนรุงนะ ตั้งไว้ดังๆขึ้นเต้ มินอะไรนี่กูตอดอ้าว มินนี่พี่ลอกเลยตอดละกูมินพี่ มินจริงตอดมึง ไอ้นี่โหลกว่าพี่มันอ่ะ ร้องเพลงนี้ขึ้นมั่งที่แม่คะ ทำไมโลกมนุษย์นี้มันช่างโหดร้าย หนูจะอยู่กับใคร ร้องเพลงขึ้นบ้างแต่ สิบหกปี แห่งความหลัง ใช่ อย่าร้องเพลงนั้นเจ้าตายเร็ว เพลงสุรพลล่ะนะ แล้วมือรอยไรลงมาอุดปากกูเหมือกเขาว่าอ่ะ เอาเพลงที่ว่านว่านแต่เจ้ายังไม่ตายตีน คิดถึงพี่หน่อยนะกลอยใจพี่ ห่างกัน อย่างนี้ น้องคิดถึงพี่ บ้างไหม อาตาย รถกี่รีรถจนตายโอ่งแล้ว โอ้เพลงที่ไม่ตายอยู่เลยรุ่นกูแน่แล้วกูรู้จักใคร อาผู้สาว ใครล่ะคะ สงสัยมีผู้คนมาเถียงกันอยู่ อยู่ตรงนี้คอยที่ออกไปเบิง ระวังตัวนะเดียกนะ ต้องอยู่นี่เดี๋ยวนะกูไปธุระหนูเดี๋ยว ไม่ต้องไปไกลเลยเดี๋ยวก็เดี๋ยวกูเข้าใจอะนะมึงไม่ต้องไปไกลเลยตุกตรงนั้นเลยปล่อยตรงนั้นนะ นั่นเลยละคนบ่ตกใจเลยมันเครื่องเลย มึงเรียกเรียกกูบ้างนะ อย่าหนีไปเลยนั่น พี่ชาย ฮะ พี่ชาย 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 แก้ว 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 พี่ชาย พี่ชายแก โอ้ยบ่แม่นพี่ คอยที่มาว่าวกันสื่อๆที่มันรักก็ช่วยกู จากว่าวขึ้นก็ พี่ชาย ไอ้บ่แม่นผีที่ว่าวจังไดเออว่าวที่ได้แล้วกู แล้วมาเลยนะพี่ยุ่งที่นั่น พี่ชายพี่ชายเออ โอ้ย แม่มกับพี่นี่มันเตี้ยง มาเดี๋ยวมันยุ่งกูที่นี่ อ่ะ ท่านเหวยเรียกใหญ่ เรียกหน่อย ที่อยู่บ้านเจ๊ที่กระเจ๊เดี๋ยวไปวัดเดี๋ยวกูให้ขึ้นมังคุดให้ แต่มันปุ่มหน่วยแดงหน่วยดำมันหวานหนาวมัน แม่มเปรตนี่จริงกว่าพ่อ เห็นว่าพี่ชายมันเรียกมึงพี่ชายพี่ชายพี่บ่าววัน ป้าชายจ้างว่าพี่ชาย เจอประตูให้กูแต่กูกี้ใส่มาในเดี๋ยวประตูกูนี่ คอยจะมาว่าว่าพี่ชายพี่ชายคอยเองแน่คอยเองแน่เลย ถึงมาก็ จะปูเช้า มาจะปูหน่อยไอ้ หมู่พวกกันเองแน่บักท่องบักแก้วนี่ อ๋อแล้วนี่ควังว่าจารึก ไม่ว่าต้องปี ออสาวิตรีก็มาไกล ตอนนี้มองกันนะจำได้ว่าพี่ตอง พี่บ่าวน้องตามมา ดึกดื่นยามราตรีพี่ไปไหนมา อยู่ในป่าจากกลางคืน นี่มันคงไม่จืนใจ พี่ทองเองหรอกนะครับครับน้องสาวิตรีค่ะ พี่ไปไหนมารอนนอนไม่หลับ อยู่บ้านนอนไม่หลับหรอกไกลมานอนหน้าความสงบแต่ว่าไอ้มาคนเดียวเด็กตาม ไปหลังกี้เนี่ยก่อนนะกูเติมมา เด็กตาม พี่ทองมาพักอยู่บ่อยเลยครับพี่มาว่าพี่หาความสงบ น้องสาวิตรีไปไหนมา กลางค่ำกลางคืนนี้เป็นให้กันมาเราคนเลี้ยง ฉันมีปัญหาหัวใจค่ะมีปัญหาหัวใจค่ะสาวิตรีค่ะ เออก็โทษตรงนั้นน้องช่วยเอียงแก้ไม่ปอดทุกแซงดาวในยามค่ำคืนดิ ทำไมพี่ดูมันจะมีคราบน้ำตา หรือน้องมีน้ำตาหยดไหลมาจากแววตาบริสุทธิ์มาจดพาดพวกแกมันข้าวนวล น้องมีความทุกข์ใจหรือเปล่า พี่ทองรู้ได้ไงคะฉันยอมรับฉันร้องไห้จริงๆอ่ะน้องร้องไห้ครับค่ะ น้องร้องไห้เพราะไรน้อง โลกนี้มันไม่มีความยุติธรรม ไม่มีใครรักฉันเลยสักคนเดียวอ่ะฮะ ฮะ แน่นอนเด็กนี่มันทุกข์กักกันถึงมันน่าความรักไม่ได้มันรักใครเดียก พอรักใครเดียกไอ้เป็นนู่นทำไม่เป็น ข้านี้แล้วกูจริงต้อมในปากมาวันนี้ปั๊บ ไปล้างขี้ก่อน มิ้นดีใจกลางคืนโรขี้เคย น้องสาวิตรีเป็นหวังในเรื่องรักครับค่ะ ถ้าไม่ตื้อเป็นการละลามละลวงน้องพ่อตีจะบอกรายละเอียดได้ไหมว่าความรักนั้นเป็นอย่างไรผิดหวังตรงไหนอย่างไรเพื่อมันไม่ใช่เกินไปผู้เชี่ยวชาญชำนาญรักอาจจะชี้เส้นทางรักของน้องในทุกตอง ขอบคุณมากพี่ทองคนอย่างพี่ทองเข้าใจมนุษย์นี่หาได้ยากค่ะ ที่เพิ่งเจอคนอย่างพี่ทองวันนี้แหล่เต้ ไอ้ตอมเหยียบขี้เองแปลกๆไม่ใช่มัน ช่างมันมาดูของเคยพ้นกันอ้าว น้องสาวิตรีค่ะแล้วน้องมาร้องไห้เปลือกเลยฉันจะตายที่หลุมฝังศพแม่ ฉันจะผูกคอตายตรงนี้เอาที่มาตายกันนี่บอกต้อง สงสารสาวิตรีตายคนเดียวว่าพ่อก็มาช่วยตายป่ะเหมือนช่วยตายเปรี้ยวตายต่อได้ก็พ่อไหม น้องสาวิตรีค่ะน้องอย่าพูดก็ตายค่ะ พี่ถามดิน้องถามอะไรคะข้อพี่ได้น้อง ข้อข้องน้องพิษอะไร ข้อมันทำหน้าที่อย่างดีไปพูดมันทำไรน้องข้อมันยังรับหัวอยู่เห็นไหมฮะน้องคิดอะไรที่ข้อมันพิษได้ ข้อมันไม่ได้เคยทำอะไรคือนั้นถูกขับลงในท้องไหมลองค่ะข้อไม่พิษครับ เราไปพูดข้อตายข้อไม่พิษไรไปลงโทษมันปลื้อให้ข้อของน้องในอยู่บริสุทธิ์ในจิตใจอยู่มันพิษตรงอื่นน้องเสื้อผ้ารอกกับรองน้องจี้ติงงั้นเสื้อผ้านั้นให้รอกกับรอกไหมไม่ค่ะสักวอกน้อง จิตใจของน้องที่ข้าไปสู้ฉันตักรักที่มันอุดตันน้องห้าตักดีลงที่ห้าตักดี แม่อยากเองอยากรักลงนะ โอ้ยเหม็นนั่นยังวะ สาวิตรีค่ะมันยังไม่ใช่เกินไปปีมีบทกลอนอยู่บท พี่จะบทกลอนนี้มาให้น้องฟังแล้วน้องฟังบทกลอนนี้จบเริ่มต้นไม่ชีวิตยังไม่สายพี่ต้องพร้อมจะจูงน้องไปสู้เส้นทางรักกันทุกตองเราไปสู้วิมานแห่งความรักด้วยความผูกพันไปด้วยกันก็ได้น้องพี่ต้องพร้อมจะยืนเคียงข้างให้ดอกรักนี้มันได้บานทองพี่ทองค่ะ ทำไมพี่ทองใจดีอย่างนี้ไอ้ก้าว เราไปบอกกับเมียกูไม่เอาแล้วเดี๋ยวเฉยก่อนนะ พอขึ้นร่องเจ้ามึงอย่าไล่น้ำเลยก่อนนะมึงอยู่เดินไง พอหนังห้องอาหารพอเจ้าเจิบออกฟ้าเย็นจะได้ต้องแล้วมาตีเมียแล้ว โอ้รูปไปด้วยพอเทียบกับเมียแล้วมันจะรู้จักกับเรา ว่าโอ้ โอ้ ยโอ้ ย พอนวลเอ๋ย นวลละออง น้อง สาวิตรีก่อนจะตายคิดให้ดี นะดวงใจ นะดวงใจ จะอย่าลงโทษโกรธตัวเองฟังเพลง พี่ทองฟังเสียก่อนนะน้อง ได้ไหม ได้ไหมเส้นทางยังมี วิธีจะเดินมันมันไงสายเกิน ร่วมกันเดินไป จะจูงมือน้องสาวิตรี อีกสักครั้ง น้องจะได้สมหวัง รู้ไหม น้องรู้ไหมไปไหนคะ มีชายคนหนึ่ง ที่เขาจะรักน้องไม่มีหรอกค่ะ แม้แต่พ่อฉันเองก็ยังไม่เข้าใจอ่ะ นี่ จะลองคิดดูลองชายนั้นอยู่ไม่ไกล ไม่ไกล ฉันนึกไม่ออกค่ะ ถ้านึกไม่ออกจะบอกอีกที อยู่แถวแถวนี้ คนที่ขี้แตกอยู่ข้างใน สาวิตรีบางที่น้องอาจเข้าใจ ว่าควันเอ๋ยคนดีว่าควันเอ๋ยคนดี ยังไม่สายน้องพี่เริ่มต้นใหม่ เอจ้าเอจ้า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 น้อยแม่ เดี๋ยวกลิ่นอะไรเนี่ยได้กลิ่นไม่ค่อยดีเลยรองรองนี้เดียวกับ แม่ไฟมันแรดแคร่งไปแล้ว น้องเจ้าทีกับท่านน้องกิติกาตัวท้ายรองยาเลย คนเราเริ่มต้นกันไหมน้องเออ น้องไปอยู่ในวัดป่าปล้อง อุทิศชีวิตให้กับสังคมในอย่างดีว่าพี่แก้วก็รู้อยู่แล้วว่าพ่อของน้องอะครับพี่เข้าใจกับพี่รู้ ไปน้องยังไม่ใช่เกินไปพี่ทองอะให้ทองอยู่หันแล้วไปได้แล้วคืนนี้อุ้ยสงสัยบักทองมันขี้แตกบอกไม่ต้องต้องใจนึกแล้วว่ากลิ่นนี้ไม่ใช่ของคอยมันคนละรุ่นกันป่ะ ยังรุ่นกันนี่